สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mormui Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทายดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งถือเป็นเดือนแรกของปีนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยกับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ปีนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีธนูพบเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุข คนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา ขอให้หมดความทุกโศก ขอให้หมดโรคภัย ขอให้มีแต่ความสุขทุกเรื่องทุกประการค่ะ อ่ะโอเคเลยนะคะ การทายนะคะ จะเป็นการทายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สามารถฟังได้ทั้งท่านที่เกิดลัคนาแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ได้หมดเลยแต่ว่าเป็นการอ่านราศีแบบไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ หมอมุ้ยจะเป็นตัวแทนนะคะ การเลือกไพ่ให้กับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ขอให้แม่นยำสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันซิว่าความรักนะคะ ทุกๆสถานะนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างอ่าใบแรกค่ะ อัศวินเหรียญ เด็กถ้วย หนึ่งเหรียญ เก้าเหรียญ อัศวินไม้ ไพ่พระ หก ไม้ สิบถ้วย เดอะสตาร์ แปดถ้วย หนึ่งดาบ The Moon ชาวราศีธนูนะคะ ช่วงต้นปีนี้นะ บอกเลยว่าเฮ้ยคุณค่อนข้างที่จะเนื้อหอมนะคะ จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ โดยที่บางคนเนี่ยคุณก็อาจจะรู้รู้ไม่ทันเขาด้วยด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาแอบชอบแอบมอง หรือคิดที่จะเข้ามาจีบคุณ เพราะมันเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคุณที่คนเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง เออ หรือเป็นคุณเป็นคนที่คุณ ไม่เคยมองเขาเลยอะหรือคุณคิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่างกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะต่างในที่นี้เป็นในลักษณะของเราเนี่ยด้อยค่ากว่าเขานะคะเราก็เลยแบบไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันว่าเฮ้ยคนคนนั้นเนี่ยเขาจะมาแอบชอบเราเนาะจะมีคนนู้นคนนี้แวะเวียนเข้ามาตลอดบอกเลยว่าชาวราศีธนูเนี่ยไม่เหงานะคะโดยเฉพาะคนโสดนะคะตอนนี้ถ้าคุณ กำลังถูกใจใครนะคะอีกใจหนึ่งนะก็รู้สึกดีอยากจะได้เขามาครอบครองแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันชอบคนเนี้ย มันมัน มันต่างกับเราเกินไปหรือเปล่า เขาสูงกว่าเราเกินไปไหมอะไรแบบนี้นะคะเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราก็ค่อนข้างที่จะ รู้ตัวเองนะคะเรียกว่าแบบไม่อยากเล่นของสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยชาวราศีธนูจะเป็นแบบนี้แต่บอกเลยว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ไปสัมผัสได้ไปพูดคุยกับเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นนะคะในเรื่องของอ่า มิตรภาพนะคะหรือนิสัยใจคอเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะแล้วก็ไม่ถือตัวด้วยแล้วเป็นคนที่คุยสนุกนะคะอาจจะแบบเกินคาดนิดนึงเนาะสำหรับชาวราศีธนูถ้าคิดที่กำลังจะจีบใครนะคะไพ่มองว่าให้อาศัยนะคะใช้ความเนียนๆเนี่ยเข้าไปเป็นในลักษณะของเพื่อนนะคะเป็นในลักษณะของที่ปรึกษาเพื่อนคู่คิดเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะอนาคตบอกเลยว่าก็พอที่จะมีลุ้นนะจ๊ะว่าจะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะเพราะว่าถามว่าเขาก็เล่นๆกับคุณเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเขาคิดกับคุณเล่นๆหมายถึงว่าคุณเล่นกับเขาทักทายเขาไปเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะทักทายตอบกลับมามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ช่วงต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ แล้วก็ นะคะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย โปรไฟล์เขาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดูดีหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวนะเป็นอะไรที่แบบขอย้ำทีว่าคุณนึกไม่ถึงเลย นะเกินคาดนะแต่ถามว่าคุณรู้สึกดีใจอะไรมากไหมการที่คุณไม่ได้เข้าไปจีบใครการที่มีคนเข้ามาเนี่ยคุณก็รู้สึกอ่ะโอเค happy นิดหน่อยแต่ก็แบบไม่ได้โฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอุ้ยฉันจะตอบรับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าเฮ้ยขอคุยคุยขอดูดูกันไปก่อนนะคะถึงเขาคนนั้นนะคะจะแบบเฮ้ยมีขนมมีของฝากหรือมีมิตรภาพที่ดีเข้ามาหยอดคุณอยู่ตลอดเวลาเนี้ยคุณก็อาจจะยังไม่ใจอ่อนเนาะคุณอาจจะใช้ในเรื่องของเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะขอดูกันไปก่อนนานๆยาวๆเพราะอะไรเพราะตอนนี้ลึกๆแล้วเหมือนคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย ขอโฟกัสนะคะในสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของหน้าที่ตัวเองไปก่อนนะหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกแบบนี้นะคะแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเดือนในเรื่องของความสุขนะคะต่างคนต่างสนใจกันนะคะต่างคนต่างดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีหลายๆคนนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดที่จะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันหรือวางแผนในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายเออถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับใครที่คบกันมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งอืมอาจจะมีการไปดูเรือนหอด้วยนะ หรือพากันไปพบปะครอบครัวของอีกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อ แนะนำให้มีความสนิทสนมคุ้นเคยหรืออาจจะแบบมีการพูดกับผู้ใหญ่เป็นในๆอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราเรียกร้องอะไรไปนะคะคนรักก็พร้อมที่จะดูแล มันเป็นเดือนของการแฮปปี้ต้นเดือนแล้วก็มีความสุขอืม แต่เขาบอกว่าถ้าใครนะคะที่กำลังน้อยใจคนรักในเรื่องของการที่คนรักเนี่ยให้ความสำคัญให้ความสนใจกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขามากกว่าเราตอนนี้จริงๆแล้วบอกเลยว่าเฮ้ยมีบางท่านที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะถามว่ามันจะแบบเลิกลาหรือว่าอย่าขาดกันไหมนะคะยังไม่มีเกณฑ์เลิกหรือยังไม่มีเกณฑ์อย่าขาดนะคะกับชาวราศีธนูต้นปีนี้จะเป็นในลักษณะของการ ห่างกันไปสักพักหนึ่งห่างกันไปเพื่อทบทวนว่าลึกๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเนี่ยมันมีเขาอยู่ด้วยไหมนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่บทสรุปแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะยังวนเวียนยังโคจรกลับมารักกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่เนาะนะคะให้ระมัดระวังเรื่องเก่านะคะที่ เป็นปัญหาไปแล้วนะคะจะกลับมาอีกครั้งนะคะกลับมาอีกครั้งเพราะว่ามันไม่อาจจะแบบไม่ใช่เรื่องจริงแต่จะเป็นความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยู่ดีๆแบบ โอ๊ยเลื่อนมาเห็น เฟซบุ๊ก แฟนเก่าของเธอเนี่ยฉันรู้สึกหมั่นไส้จังเลย อะไรแบบนี้มันมันมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะดังนั้นก็ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรายังไม่เป็นก็ให้ระมัดระวังคนรักของเราเป็นมันจะเป็นแบบนี้แต่ถามว่ามันก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่แบบไม่เข้าใจกันแค่ประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าระยะยาวมองว่าก็อย่ากดกันนานเนาะมีอะไรก็อย่าออกจากบ้านมีอะไรทะเลาะกันให้อยู่ในบ้านอย่าออกจากบ้านถ้าออกจากบ้านเนี่ยมันจะยิ่งเป็นปัญหาใหญ่นะสำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้ค่ะนะ แต่ถ้าใครนะคะคิดที่จะมีบุตรนะคะ หรือคิดที่จะแบบเฮ้ยมีมีลูกเพิ่ม หรือถ้ายังไม่มีนะบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสสมหวังนะคะ จะโดดเด่นมากเลยช่วงต้นปีนี้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดี คนรักของคุณหรือตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีเบบีมีเจ้าตัวน้อยนะคะ ให้ครอบครัวนะคะ มีความสมบูรณ์มากขึ้น เออ ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีนะจ๊ะ จะมีโอกาสสมหวังนะคะส่วนใครนะคะที่มีบุตรอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแฮปปี้มีความสุขเป็นช่วงเติมเต็มของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับท่านที่กำลังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนไม่คลุมเครือนะคะ ตัวคุณเนี่ยอยากที่จะเดินออกมาหรือบางท่านบางรายเนี่ยเดินออกมาแล้วนะคะ คุณเดินหนีนะคะความรู้สึกเนี้ยมาได้ครึ่งทางแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นนะคะ มีแต่ความเงียบใส่ เวลาคุณ พูดถามหรือต้องการที่จะรู้อะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยที่มันยืดเยื้อมาพักใหญ่แล้วนะคะ ยืดเยื้อมาโดยที่ไม่มีคำตอบ สรุปแล้ว ความสัมพันธ์ของเราคืออะไร แต่เขาคนนั้นกลับนิ่งเฉยนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีบางครั้งมันเหมือนหายใจไม่ออกอะหรือเหมือนมันจุกอะว่าสรุปแล้วฉันฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันได้อะไร นะคะ มันเหมือนกับว่า เราต้องคอยเป็นตัวรองรับความสุขของเขาชั่วครู่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราต้องการในเรื่องของความชัดเจน เขาก็ไม่สามารถที่จะให้เราได้นะคะ แต่ถามว่าการที่คุณเดินออกไปครั้งเนี้ย คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จไหมนะคะ หมอมุ้ยมองว่ากลัวคุณนะคะ จะกลับมาตายรัง กลับมาอยู่กับอะไรที่อึดอัด กลับมาอยู่กับการจมน้ำเหมือนเดิมอ่ะ มันเหมือนกับเรื่องนี้มันยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้จบนะคะ การที่คุณเดินออกไปเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ยเขาง้อไหม เขานิ่งนะ เขาคิดว่าอยากที่จะให้คุณเนี่ยพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอง เขามีความรู้สึกว่าเขาก็มีเหตุผลในตัวเขาในความรู้สึกของเขาบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ลึกๆแล้วเขาก็ อันนี้เป็นความคิดเขานะ เขาคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วค่ะ เขาคิดว่าเขามีความจริงใจให้คุณที่สุดแล้วค่ะ กับคนคนหนึ่งที่เขาจะให้ได้ เขากลับมองว่าตัวเขาว่าไม่ได้ผิดอะไร นะคะ กับการที่เขาต้องเอาคุณมากักขังไว้แบบนี้นะ แต่เขาก็ยินยอมนะ ถ้าคุณจะไปเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะให้คุณเดินไป โดยที่ไม่มีข้อแม้ แล้วก็ไม่งอด้วย แต่บทสรุปแล้วคนที่ใจอ่อนหรือทำใจไม่ได้เองก็กลับเป็นคุณนั่นเองค่ะ ชาวราศีธนู เนาะ คุณยังอยู่ในวงเวียนในวัฏสงสาร พูดเลยว่าเป็นวัฏสงสารเนาะแบบนี้อยู่แบบ อีกพักหนึ่งเลยหรือหลายๆท่านเนี่ยอยู่อยู่มาพักใหญ่แล้วนะคะ จริงๆแล้วถามว่าคุณมีแรงมีกลยุทธ์แหละที่จะทำยังไงก็ได้นะคะให้คุณหลุดจากตรงนี้ได้เพียงแต่คุณ ไม่ทำเพราะว่าคุณต้องการให้เขาคนนั้นเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้แต่บอกเลยว่าถ้าการที่จะให้คนคนนั้นเปลี่ยนแปลงเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะคะแนะนำว่าอาจจะแบบค่อยๆกระเถิบฐานะจากแบบเฮ้ย เรารู้สึกดีมากๆเลยแต่ว่าไม่มีสถานะให้กลายเป็นว่าเรารู้สึกดีมากๆเลยกับคนนี้ ที่คิดว่าเขาเป็นเพื่อนของเราอาจจะค่อยๆลดจากคนพิเศษที่ไม่สามารถบอกใครได้กลายเป็นเพื่อนที่บอกใครก็ได้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อึดอัด อะไรแบบนี้เนาะให้ค่อยๆลดความสัมพันธ์ลงนะคะแล้วสักวันหนึ่งนะคะหมอมุ้ยเชื่อว่าคุณจะสามารถเดินออกไปจากจุดนี้ได้เองแต่ถามว่าอาจจะต้องใช้เวลา สักพักใหญ่พยายามนะคะอย่าคิดอะไรที่แบบเข้าข้างตัวเองวนเวียนซ้ำๆนะคะเข้าใจแหละว่ามันคือความทุกข์นะคะแต่ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยเราต้องฮึดสู้ให้ได้แล้วก็มีอะไรเขาบอกว่าให้ปรึกษาคนใกล้ตัวคนในครอบครัวจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วอาจจะทำให้คุณเนี่ยทำใจได้เร็วขึ้นค่ะเนาะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะหลายๆท่านเลยเนาะที่กำลังอยู่ในวังวนนี้ที่หาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอนะคะลองดูเนาะบอกคนใกล้ตัวนะคะคนใกล้ชิดนะคะแต่ เชื่อว่าการบอกครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีเพียงแต่คุณก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะดึงใจตัวเองออกมาได้เนาะแต่มันก็ยังดีกว่าที่แบบจุกอกตายแล้วก็ไม่ได้พูดบอกใครเลยเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะที่มีความสุขอยู่แล้วใน กับคนรักกับชีวิตครอบครัวนะคะก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่บอกเลยว่าเร็วๆนี้คนโสดมีโอกาสที่จะ ไม่โสดนะคะค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงมากค่ะนะคะมีโอกาสที่จะได้แฟนแล้วนะมีโอกาสที่จะได้มีแฟนเป็นของตัวเองแล้วนะแล้วก็ได้คนที่ถูกใจด้วยค่ะนะคะดีใจด้วยเนาะส่วนใครที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์พ้นจากความอึดอัดนี้โดยเร็ววันนะคะหมอมุ้ยขอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านนะคะที่ฟังหมอมุ้ยจนจบคลิปนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ